เราจะเท เราจะไป เทหินนะคะเทหิน เดี๋ยวเรามา รอด้านนอกนะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงวันปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ วันไหนเอ่ย สิบสามถึงสิบเจ็ดมีนานะคะก็มา ร่วมทำบุญกันได้นะคะ เขาจะเทตรงไหนไม่รู้ ต้องดูอ๋อน่าจะเป็นเทด้านนี้ ก็จะเทด้านหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยว อ่าจะหน้าฝนแล้วค่ะมันก็จะแฉะ ก็เลย ต้องเท อ่าเอาหินนะคะมาเท เทเทราดด้านหน้านี่ก็สะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็การทำบุญนะคะมันก็ ไม่ได้บังคับนะคะ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น มาด้วยโอ้ย ศรัทธา ก็มานะคะ ทำตามกำลังนะคะตามกำลังที่ไหวนะคะ ตามกำลังที่ไหวแล้วก็ตามศรัทธาเลยนะคะ เราบังคับกันไม่ได้นะคะแบบนี้
พุทธดึงเหล็กกับไปตัวนี้ออกให้หน่อยเหล็กกับเสา จะได้ตีออกไปนู่นฝั่งนู้นมันติดไอ้
ดินด่วนดินด่วนก็มานะคะ ดินด่วนนี่ก็สายบุญเหมือนกันนะคะมีตรงไหนก็ไป ไปบ่อยเหมือนกันดินด่วน อันนี้ก็อยู่โซน อำเภอปราสาทนะคะอยู่ที่อำเภอปราสาทวัดสว่างโสพลนะคะ ก็เนี่ยค่ะ สะสมเก็บบุญกันไป วันละนิดวันละหน่อย ก็งานบุญวันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะ ทีมงานถือว่ามาไม่เยอะก็อาจจะด้วยติดอาจจะติด รถเสียหนึ่งนี่
ไปแม่มาด้วยเหรอ
ฮะรถไถก็เกลี่ยกันต่อนะคะให้เสมอ นี่ค่ะอันนี้ลงจะเมื่อกี้เฉพาะตัวลูกนะคะนี่เราเหลือตัวแม่นะคะเหลือตัวแม่ ก็ อาจจะได้ไม่เยอะนะคะแต่ก็อย่างว่านะคะเหมือนเรา มาน้อยเนาะ ก็ ทำบุญค่ะทำบุญอนุโมทนาบุญกันไปค่ะ ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ เอา เอาเดินไปทำไม อู้ ดูถอยราดถอยราด ฝุ่นนะ เราก็เลยไม่เดินตามใกล้นะฝุ่นนะ อาย อ่ะ นี่ก็เป็นนั้นว่า เรียบร้อยนะคะ ลงหินนะคะ หิน หินคลุก บริจาคหนึ่งพ่วง เอาเดี๋ยวเราฝุ่นไม่ไหว เราหนีก่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะคะ เอฟ ซี เราเจอกันต่อนะคะ คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ ได้บริการนะคะ รถพ่วงขนส่ง ก็เจอกันคลิปหน้าจ้า เอฟ ซี นี่ก็ บายบาย